คุณเชื่อไหมเหตุการณ์เนี้ยเกิดขึ้นหลังจากที่เขาและเธอรักกันได้แค่3 เดือน ในขณะที่ใครหลายๆคนเชื่อว่า ความรักต้องใช้เวลา หลายคู่คบหาดูใจกันเป็นปีๆกว่าจะกล้าเรียกความสัมพันธ์ของพวกเขาว่า ความรัก ที่จริงมันก็ดีนะ ที่ใช้เวลานานขนาดนั้นเพื่อพิสูจน์กันและกัน แต่ถ้าคุณได้เจอใครสักคนที่ใช่จริงๆในเวลาที่เหมาะสมกับคุณมากๆเงื่อนไขของเวลาสั้นๆเพียงเท่านี้ก็จะไม่ใช่ปัญหาสำหรับความรักของคุณเลย ตกใจกันละสิว่าทำไมความรักของคู่เนี่ยมันช่างรวดเร็วยิ่งกว่า Fast and Furious ภาค 9อยากรู้ไหม ว่าเขาและเธอรักกันได้ยังไง ไปดูกัน First impression คือความประทับใจเมื่อแรกพบ
อีปิ้น
แต่สำหรับติ๊กและปริ้นนี่อาจจะเป็นการเจอกันครั้งแรกที่ไม่ค่อยน่าจะประทับใจสักเท่าไหร่
รอตั้งนาน อีปิ้นไปไหนมาวะรอตั้งนานแล้วเนี่ย
กูรถติดนิดเดียวเองแหม
รอมึงนานมากเลยมึง
เออแล้ว มึงเป็นไงบ้างอะนครนายก
ก็เรื่อยๆมึง
อ๋อร้อนปะวะ
ดอกแทบเกรียม เออ
เกียง
ปิ้นเนี่ยติ๊กติ๊กปิ้น
พี่สวัสดีครับ สั่งอะไรกินไหมครับ
เฮ้ยมึงอย่าไปคุยกับมันเลยเดี๋ยวมันทุบเอา
ผู้หญิงหน้าดุๆท่าทางหยิ่งๆแบบติ๊ก ดูไม่ค่อยจะถูกใจปริ้นสักเท่าไหร่ แต่ก็ถือเป็นโอกาสดีที่ทำให้ทั้งคู่ได้รู้จักกัน แล้วเรื่องไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น
เฮ้ยแกเมื่อคืนเว้ยตอนนั่งฟังเพลงในห้องขนนี่ลุกเลยค่ะ
เรื่องอะไรวะ
ก็แบบตอนที่เพลงที่เมดมันชอบอะดังขึ้นอะ
เออ
แบบ แบบ
วันนี้จะได้ฟังไหมวะ
เออ ก็มันไม่รู้จะเริ่มยังไงอะติ๊กมึงเล่าเลย
อ่ะ
ไหนเล่ามาหน่อยสิ
กูเล่าเอง
เออ
คือเรื่องเป็นอย่างนี้เมื่อคืนก็นั่งกินเหล้ากันก่อนงานศพอ่ะ ชีเบนชีก็เปิดเพลงที่เมย์ชอบแล้วมันก็พูดขึ้นมาว่ามึงเปิดเพลงที่เมย์ชอบกันดีกว่า
อืม อืม
กูแอบคิดในใจแล้วจะดีเหรอวะ สักพักกูก็เปิด
สัญชาตญาณบอ ก เพราะครั้งนี้มันแน่ใจ คนนี้สิมาแรงสายตาคงไม่หลอก จะให้รัก
นี่ฟังอยู่ปะเนี่ย
และผู้ชายช่างยิ้ม ซึ่งดูไม่ค่อยเข้ากับสถานการณ์แบบปิน ก็ไม่ค่อยจะถูกใจติ๊กสักเท่าไหร่
หุยมึงที่มึงเล่าเรื่องอีเมสเมื่อวานน่ากลัวเนาะ
อืม
สงสัยไม่ให้หวยพวกมึงเปล่าวะ
โอ้ยหวยอ่ะกูไม่อยากได้หรอก ไหนๆมันก็ไม่อยู่แล้วส่งผู้ชายดีๆมาให้กูสักคนแล้วกัน
ค่ะ
และพรข้อนั้น ก็เริ่มเห็นผล
ฮัลโหลครับ
ปริ้น
ครับ
นี่ผมเองนะ
ครับ ครับเจ้านายครับ
ปริ้นย้ายไปทำงานที่หาดใหญ่เถอะนะ เพราะว่ามันต้องมีการปรับโครงสร้างบุคลากรนะ
ที่เดิมก็ดีอยู่แล้วนะครับ
เอาน่าปริ้นอดทนหน่อยเพื่ออนาคตนะ
ครับครับได้ครับ
วันจันทร์ฉันคอยอยู่อังคารก็คอยดูดูดูเธอเป็นไง พุธเธอก็ไม่มาเช้าสายก็ไม่มีพฤหัสว่างเปล่าศุกร์หรือเสาร์หรือว่าอาทิตย์ไม่มีวันไหนไม่คิดถึง ไม่มีวันไหนที่เธอจะย้อนมาสู่วันเก่าๆของเรา วันที่ฉันเจอเธอวันที่ได้ใกล้กันวันที่เราจูง
และแล้ว โชคชะตาก็พาให้เขาและเธอได้มาใกล้กัน
วันที่ฉันรักเธอวันที่ฉันพูดไปวันที่เธอรับฟังอีกนานไหมฉันก็ไม่รู้อีกกี่เดือนหรือจะอีกปี
มากขึ้น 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 และมากขึ้น จนเปลี่ยนจากคนในจอ
กี่หมื่นพันล้านความทรงจำที่มี
มาเป็น
ไม่เคยไม่
ติ๊ก
คะ
เป็นแฟนกับปินนะ
เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอ เหมื เคย ต่อให้โลกจะหมุน
สวัสดีครับ
สวัสดี ว่าไงคะ
มีแฟนแล้วนะ <laughs> ปินว่าขอเป็นแฟนวันนี้
อ๋อจริงเหรอ แหมปิ้นน่าจะขอแต่งงานเลยนะ
เราจะมาสู่ขอเมื่อไหร่นะฮะ
ดีใจด้วยค่ะ
เมื่อคนเรามีความสุข อุปสรรคก็มักจะแวะเวียนมาทักทายเราเสมอ ทุกคนคงรู้กันดีอยู่แล้วว่า การที่เราจะแต่งงานกับคนที่นับถือศาสนาอิสลาม เราจะต้องย้ายศาสนา แต่การที่เราต้องเปลี่ยนศาสนาที่นับถือตั้งแต่เกิดมาเพื่อใครสักคน มันก็เป็นเรื่องที่ต้องคิดหนักอยู่พอสมควร
อย่าให้ศาสนามาปิดกั้นความรักเลยนะลูก
ใช่ครับ อย่าให้ศาสนามาปิดกั้นความรักของเราเลย เพราะทุกศาสนาไม่เคยสอนให้ใครไม่รักกัน
ก็อยากให้รู้ว่านับตั้งแต่วันนั้นทุกวินาทีของฉัน บอกกับฉันว่าโลกนี้มีเธอ
คิดว่าไม่เร็ว เพราะอะไรถึงไม่เร็ว เพราะติ๊กเป็นคนที่รู้จักตัวเอง รู้ว่าเราต้องการอะไร ไม่ต้องการอะไร เราอยากได้คนแบบไหนมายืนแบบข้างๆเราอะไรเงี้ย แล้วก็คือถ้าวันนี้เราเจอเขาคนนั้นก็ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะแบบต้องรอให้ช้าไปกว่านี้ค่ะ เวลามันไม่ได้แบบกำหนดชีวิตคู่ของสองคนของในวันข้างหน้านะคะติ๊กคิดว่ามันขึ้นอยู่กับคนสองคนมากกว่า เวลาไม่น่าจะเกี่ยว
ผมคิดว่าถ้าถามคนทั่วไปอ่ะมันก็อาจจะเป็นคำตอบที่บอกว่าเร็วไปหรือเร็วมาก <laughs> ด้วยซ้ำแต่สำหรับผมถ้าถามว่าเร็วไหม ผมคิดว่าถ้าคนสองคนอ่ะพร้อมที่จะใช้ชีวิตร่วมกันหรือว่าเราพร้อมที่จะฝากชีวิตไว้กับอีกคนหนึ่งแล้วสำหรับผมผมว่าพร้อม คือพยายามเข้าใจในตัวตนของเขาอะไม่ได้ให้เขาเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะมาใช้ชีวิตร่วมกับเรา คือเราพยายามเข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นมากกว่า แล้วก็พยายาม เป็นทุกๆอย่าง ในชีวิตเขาไม่ใช่เป็นแค่ คนรักนะครับ ไม่ใช่เป็นแค่แฟน ผมพยายามเป็นทั้งพ่อ แม่พี่หรือว่า เป็นน้องเขา
เราเอาแต่ใจแต่เขาก็ไม่ยอมอะไรเงี้ย เขาจะคอยแบบ รักษาเยียวยานิสัยไม่ดีของเราตลอดเวลาเราเหมือนเป็นคนไข้อะ <laughs> เขาก็จะเป็นเหมือนคุณหมอที่คอยแบบจี้จี้จี้ตลอดอะไรเงี้ย
รู้จักจริงๆติ๊กเป็นคนค่อนข้างจริงใจ มาก จริงใจแล้วก็ไม่รู้ว่ายิ่งรู้จักยิ่งน่ารักครับ
เขามีความเป็นผู้ใหญ่ ไม่ได้เกี่ยวกับด้วยหน้าที่การงานแต่ด้วยในความรับผิดชอบของเขาอะค่ะเขาค่อนข้างเป็นคนที่จัดการอะไรได้ดีซึ่งเราชอบเรามองหาคนแบบนั้น
ชอบเวลาเขาทำหน้าดุแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้ดุไง คือตอนแรกถ้าไม่รู้จักจะไม่กล้า แต่พอรู้จักแล้วก็ค่อนข้างที่แบบ ชอบแกล้งเขาให้เขาทำหน้าดุ <laughs> ช็อตที่ผมเข้าโรงพยาบาล แล้วผมอยู่หาดใหญ่ แล้วคิดว่าโชคดีมากที่ผมแบบได้มีเขา เป็นคู่ชีวิตเป็นแฟน เขาแบบมาดูแลแบบ ตลอด ไม่ว่า คือผมจะไข้กลางวันเนี่ยไม่เป็นไรจะไข้สูงดึกๆคือเขาแทบไม่ได้นอนเลยอะไรเงี้ย ตื่นมาเช็ดตัวมาแบบ คือทำทุกอย่างอะครับ พอหายสัญญาตัวเองว่าถ้าหายแล้วออกจากโรงพยาบาลเนี่ย ตั้งใจจะขอเขาแต่งงานเลย รู้สึกว่าขาดเขาไม่ได้แล้วรู้สึกแบบประทับใจมาก
ความห่วงใยหรือการดูแลเอาใจใส่ที่เขามีให้ทั้งเราแล้วก็ ครอบครัวเราคือ เราเป็นคนค่อนข้างให้ความสำคัญกับครอบครัวพอสมควรแล้วเขาก็ มีตรงนั้นแล้วเขาก็เป็นคนรักครอบครัวรักครอบครัวมาก
รู้จักกับครอบครัวเขาแรกๆรู้สึกเกรงมาก เกรงแบบ คือรู้จักแรกๆแล้วเราก็ยังไม่ค่อยสนิทกับติ๊กเท่าไหร่แล้วก็ พอไปเจอที่บ้านก็รู้สึกเกรงไปใหญ่แต่พอรู้สึกจริงๆรู้สึกว่าแบบเอ้ยทำไมครอบครัวเขาน่ารักจังรู้สึกว่าอบอุ่นเหมือนว่า เรามีอีกครอบครัวหนึ่งเลยอยู่ที่หาดใหญ่
ลึกๆเรามั่นใจว่าแบบเขาจะยอมทำเพื่อเราอันนี้คือแอบคิดคนเดียวลึกๆว่าเขาจะยอมทำ แล้วก็คือแบบ มันดีกว่านั้นมากอะค่ะแล้วก็ ชอบรักตรงนั้นเลย <laughs> ใช่เพราะว่าเห็นวันที่เขาออกมาจากห้องผ่าตัดอะไรเงี้ยก็แบบ ดีอะมันเป็นความรู้สึกดีๆครั้งหนึ่งในชีวิตที่แบบมีใครทำอะไรเพื่อเรา ขนาดนี้
ผมได้แบบ สัมผัสกับติ๊ก แล้วก็ครอบครัวเขามากขึ้นทุกวันทุกวันรู้สึกว่า ผมรู้สึกว่า ผมจะเป็นอะไรก็ได้แล้วอะตอนนั้นอะแค่ผมขาดเขาไม่ได้อะ พอโทรไปปรึกษาที่บ้านแล้วที่บ้านบอกว่าแบบ ลูกจะเป็นอะไรก็ได้นะ เพราะทุกศาสนาสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ถึงลูกจะเปลี่ยนเป็นศาสนาอิสลามแต่ลูกก็ยังเป็นลูกของพ่อและแม่เสมอ ผมรู้สึกว่าประทับใจที่บ้านมาก จริงๆผมชอบเขาตั้งแต่ครั้งแรกแล้วอะที่ผม เจอ แต่ ผมไม่กล้าจีบ แล้วบังเอิญที่ย้ายมาหาดใหญ่ แล้วก็เลย ได้คุยกัน พอได้คุยกันก็รู้สึกว่าก็ยังไม่กล้าจีบแต่ดีใจที่มีเพื่อน อยู่ที่หาดใหญ่มากกว่า แต่พอคุยไปคุยมาเรื่อยๆผมรู้สึกว่าแบบ จากที่ไม่กล้าจีบก็รู้สึกว่าแบบ เราอยากคบกับคนนี้แล้วล่ะ เหมือนว่าไม่อยากเสียเขาไปแล้วอะครับแบบ คืออยากใช้ชีวิตกับเขาแล้วว่าแบบ อ๋อเราจะแบบปล่อยให้เขาไปจากเราไม่ได้แล้วนะ
จริงๆอันนี้ไม่เคยบอกเลยนะแต่ก็คือ คิดอยู่ในใจเสมอแบบว่าแบบ ขอบคุณเขาขอบคุณเขาอยู่ทุกวันนะคะขอบคุณว่าแบบ เขาทำทุกๆอย่างอะไรที่ผ่านมาทำให้เรารู้สึกว่าเราแบบ เป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดคนหนึ่งเลย
ถึงแม้ผมจะเป็นผู้ชายธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งแต่ผมสัญญาว่า ผมจะรัก ติ๊ก ตลอดไป สัญญาว่าจะไม่ทิ้งกันไปไหนครับ
เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวันจนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลยฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอ เหมือนเคย ต่อให้โลกจะหมุน สักเท่าไรเธอยังคงสดใสอ่อนหวาน